อย่างกับแสงอาทิตย์ในหน้าหนาวที่มาคอยเป็นไออุ่นยามเช้า ทำให้ฉันไม่หนาวเกินไปเธอเข้าใจหรือเปล่าว่าเธอสำคัญแค่ไหน ถ้าเธอจะถามว่ารักเธอเท่าไร ฉันคงให้เธอได้แค่นี้โอ้ คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆฉันคงทรมานดังขาดอากาศหายใจ ถ้าไม่มีเธอ คงไม่มีลมหายใจ เธอจะรู้
สวัสดีครับ petch chanapoom ครับ
สวัสดีครับ Nut supanut ครับ
เขาบอกพี่นัทอ้อนให้ดูหน่อยได้ไหมคะมาสดๆเลยค่ะ
เอะเอะเอะ
จะต้องแสดงออกซะแล้วล่ะค่ะ ขอสักหนึ่งประโยคที่อ้อนค่ะ
เออ
คิดถึงเราไหมอะอยากได้ประโยคเนี้ย
โอ้โห
โอ้ยากจังเลยอ่ะ
คิดถึงเราไหมอะหันไปถามเขาให้หน่อย
อ๋อให้
อ๋อถามนี้เหรอ
เขา
โอ้ ยากยากกว่านี้
เราต้องแข็งแกร่งนะเราต้องอย่าใจอ่อนเราต้องแข็งแกร่ง
รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ
เอาจริงๆนี่พูดจริงๆนะเขาบอกอ้อนให้ดูหน่อย
เขา
อ้าวเหรอ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้
อืมมา
คิดถึงเราไหมอะ
ไม่ได้เจอเรานานคิดถึงเราไหมอะ
ถ้าสมมติว่า คู่ของเราเนี่ยเปรียบเป็นแบบ อากาศ จะเป็นฤดูไหนคู่ของเรานะ
คู่เลยอะใช่
ใช่อันนี้คิดด้วยกันได้
โอ้โห
มันจะเป็นฤดูที่แบบแปรปรวนมาก
คือฤดูไหนในประเทศไทยก็ได้ใช่ไหมเพราะแปรปรวน
ก็คือแบบแปรปรวนมาก
ทำไมอ่ะมันแปรปรวนอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เออ
คือเราสองคนแบบ balance กันไหมหรือว่ายังไง
ด้วยความที่พอรู้จักกันมานานมันก็จะมี moment หลายๆอย่างที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีทั้ง happy ด้วยกันมี ทะเลาะกันบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือแบบมันเป็น
เครียดบ้างสนุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ มันรวมๆกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพูดด้วยความที่ผ่านชีวิต ด้วยกันมันมานานอะไรเงี้ยแบบรู้จักกันมานานอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามีทุกสีสันมาในชีวิตแล้วอะไรเงี้ย
ชีวิต เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยครับน่าจะเป็น feel ประมาณว่าเป็นฤดูร้อนแต่ว่าเป็นฤดูร้อนที่แบบก็
ฝนตกบ้างเงี้ยเหรอ
มี พายุเข้าบ้าง <laughs> แล้วก็พอพายุเข้าเสร็จก็อากาศเย็นบ้างแล้วก็กลับไปร้อนใหม่อีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเนาะมีทุกเหมือนกับมีทุกฤดูแต่ว่ามันก็แปรปรวนไป
ใช่ ใช่
เอ๊ะเราคบกันมาเอ้ยเรารู้จักกัน
ก็
เรารู้จักกันมากี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณสามไหม
3 ปีครับ3ปีได้ครับ
3 ปีเมื่อกี้บอกว่าแบบเรามีแบบว่าเฮ้ยด้วยความที่แบบรู้จักกันมานานก็มีทะเลาะกันบ้างใช่ไหมถ้าสมมติว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งงอนน่ะเรามีวิธีง้อยังไง
ครับ
เคยไหมเคยโดนงอนไหม
ส่วนใหญ่จะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้แบบง้อขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่ถ้าเกิด ทำผิดก็ขอโทษกัน ใช่ก็ feel นั้นเลย
แสดงว่าแบบหายเร็ว
มันก็
ส่วนมากนะจะเป็นแบบว่าเหมือนสมมุติว่าโกรธอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะพอโกรธแล้วก็แบบ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะเราหายเองเหมือนเราแบบ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เหมือนเราขึ้นเองแล้วเราสักแป๊บนึงเราก็หายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ คือน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเพชรในตัวเพชรเองก็เออถ้าเกิดเราผิดอะไรเงี้ยเราก็พูดขอโทษเขาไปอะไรเงี้ยแล้วก็รอให้เขาเย็นลงแล้วเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันเองอะไรเงี้ย
เหมือนแบบขึ้นขึ้นลง
อย่างนี้บอกว่าอยากให้น้องนัทลองอ้อนในแบบของนัทนัทให้ดูหน่อย
<laughs> เป็นคนไม่อ้อนเลยอ่ะแบบจริง
ก็นี่เขาบอกอยากให้ลองอ้อนไง
ใช่ใช่อ้อนอยากให้ลองอ้อน
ๆอ้อนแบบว่านัดอ้อนเหรอ
หันมาแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นเข็มขัดที่ คิดยากที่สุดใช่ไหม
ยากมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างตอนที่ถ่ายซีรีส์อะซีนอ้อนทุกซีนก็เป็นซีนที่นัดแบบหนักใจมากทุกอันเลยเพราะว่าแบบ อ้อนยังไงแบบ ในชีวิตจริงเราแบบไม่ค่อยแบบไม่ได้อ้อนใครเลย
ให้เพชรสอนไหม
อ้าวทำไมมันกลับมาชิงทิศเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าถ้าอ้อนมันก็จะกลายเป็นแบบมันก็จะกลายเป็นเหมือนในซีรีส์แบบเพราะว่าถ้าเป็นตัวนั้น
อ่ะงั้นอ้อนแบบนัดนัดเนี่ย
ไม่มีเลยไม่เคยมี moment อ้อนเลยเหรอ
นั่นไงพอไม่มีเลยอยากเห็นใช่
ไม่มีแต่ขอคิดก่อนนะว่าอ้อนสักเรื่องหนึ่งแบบ
เนี่ยเขากาดาวมาเลยว่าต้องมีข้อนี้
ไป ชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไหมง่ายๆ ไปดูหนังกับเขาหน่อยหรือไปช้อปปิ้ง ด้วยกัน
ก็ถ้าเป็น feel แบบเออแบบไป
ก็เขาให้ออนไงเขาให้ออนเขาให้ออน
ไปกินข้าว แล้ว
เขาให้ลองอ้อนไง
ไม่กำลังคิดไงว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดไปกินข้าวถ้าไม่ไปมันก็จะอ้อนใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วเออไม่ไปก็โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้
ลองลองลองเขาให้ลองเขาให้ลองเขาอยากให้ลอง
อ้อนไปกินข้าวเหรอ
เออไปกินข้าวชวนไปกินข้าวก็ได้อันนั้นมันไม่สนใจอยู่อ่ะอืม
เขาไม่ไปสักที ไปหน่อยอยู่แล้วอะ
โหถ้าไปหน่อยเห็นแล้วก็
อ่ะฮะ
เออไปแล้ว
เดี๋ยว
เออขอคิด feel ก่อนนะฮะ
อ่ะลองลอง
กินข้าวยากกับแบบไปซื้อของให้ดีกว่า
ได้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 อ่ะมามา
เพจอยากได้นี้อันหนึ่งซื้อให้หน่อยดิ
รอ
ซื้อให้หน่อย
ไม่ชินเลยอ่ะไม่ชินเลยอ่ะไม่ชินเลยอ่ะ
ได้ไหม
ในห้องนี้มีใครอยากจะเห็นความโรแมนติกของคู่นี้บ้างไหมครับ มีไหมเอ่ย อยากไหม <laughs> อยากเขาบอกว่าอยาก ถ้างั้นจัดให้แฟนๆดูหน่อยสักหนึ่งช็อตได้ไหม เออ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
อ่ะเช็ดตัวให้เช็ดตัว
อ่ะเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัว พุ่มกับ request ว่าเช็ดตัว
เป็นกอดแล้วกันเนาะเป็นกอดกอดกัน
เรื่อง กอดก่อนเหรอ
กอดแล้ว
ก็ <laughs> จะขอกอดกลางเวทีเลยเหรอ
อ่ะพร้อมไหม5 4 3 2 action เอออันนี้ดูเหมือนเขินจริงจังมากๆ
โอ้ย ครับ ทานนมอุ่นกันหรือยังครับ
<laughs>